วันนี้น้องควีนจะพาไปเที่ยวเมืองสมุทรปราการจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย QueenieStories ที่แรกคือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณค่ะ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเป็นประติมากรรมลอยตัวรูปช้างสามเศียร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและโดดเด่นแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า ถนนกาญจนาภิเษก ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์มีที่จอดรถกว้างขวาง จอดรถฟรีค่ะ
สวนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ช้างเอราวัณมหัศจรรย์แห่งเอเชีย เออสวย ค่อยให้พวงมาลัยก็ได้ นี่นี่ เว้ย อันดับแรกต้องไปซื้อบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ บัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของคนไทย ผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่ สี่ร้อย บาท เด็ก สองร้อย บาท น้องควีนพร้อมแล้วค่ะ เข้าไปชมกันเลยค่ะ แนะนำทุกคนว่าให้เดินตามจุดสักการะเส้นทางแสวงบุญ มีทั้งหมด สิบ จุดเดินตามนี้เลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดที่สิบ ชั้นจักรวาลประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ไปดูกันเลย ข้างนอกประตูรั้วก็มีจุดสักการะสำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาค่ะ สถานที่ต่อไปคือวัดพระสมุทรเจดีย์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ผู้คนทั่วไปจะเรียกกันติดปากว่าพระเจดีย์กลางน้ำค่ะ วัดตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามบ้านเจดีย์ตำบลปากคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อะไร ไหว้พระในโบสถ์พระสมุทรเจดีย์แล้วเดี๋ยวน้องพีจะพาไปชมป้อมผีเสื้อสมุทรต่อค่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่สองรัชกาลที่สามรัชกาลที่ห้าได้มีการสร้างป้อมปราการล้อมรอบทะเลค่ะ เดี๋ยวน้องพีจะพาไปชมนะคะ
ไม่ใช่หรอ เออตรงนี้เป็นทางผีเสื้อเลย
สามารถนำจักรยานมาปั่นชมธรรมชาติที่ป้อมผีเสื้อสมุทรได้นะคะ
แล้วเรา กำลังทาเหรอแม่ แม่จะ
ป้อมผีเสื้อสมุทรมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เอาไว้ปกป้องข้าศึกจากต่างประเทศค่ะ
ทุกคนจะ จะถ่ายแล้ว โอ้ อย่างนี้เยอะ
จากนี้ฉันก็รู้อยู่ โอ้ ห้องตัวใหญ่เลย สถานที่ต่อไปน้องควีนจะพาไปชมป้อมพระจุลค่ะ ที่นี่มีเรือรบแม่กลองสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องควีนจะพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นน้องควีนขอไปทานข้าวก่อนนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ สโมสรป้อมพระจุลซีฟู้ดค่ะ ที่นี่มีอาหารทะเลรสชาติจัดจ้าน ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องควีนจะพาไปชมบรรยากาศของ ป้อมพระจุลค่ะ
ถนนไม่มีอะไร แม่ แม่ เขาไปโรงเรียนได้ ไปโรงเรียน นี่ตรงนี้ก็มี ก็มี ขนมด้วย
เราสามารถต่อ ว้า บอก บอกใจ นี่ไง ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่น้องควีนสนุกมากๆเลยค่ะ น้องควีนอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยว เมืองสมุทรปราการบ้านเกิดน้องควีนด้วยนะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องควีนด้วยนะคะ QueenieStories